กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเคียวไฟนะฮะ ก็ตามปกรูปเลยนะครับผม ตามปก map เลยนะฮะ นี่นะฮะผม อย่างแรกนะครับ ก่อนที่จะทำนะก็คือเราก็ต้องแบบ ไปที่เกาะโกโจก่อนนะครับเกาะนั่นนะฮะข้างหลังเกาะเห็ดเลยครับผมนั่นเลยครับ ไปกันเลยฮะ ชูเวฟ ไปเลย นี่ฮะ โอ้ย ติดครับ ติด <laughs> ที่นี่ครับ มันก็จะมีบ้านหลังเล็กๆตรงนี้นะครับผม นี่ฮะ เจอแล้ว มันก็จะมีแร่ทองให้กดนะครับ แนะนำนะครับให้แค่ auto click กดนะครับผม1 ใน 70,000ฮะต้องกดได้ครบ70,000ก็ได้นะครับผมก็นั่งกดตั้งนานฮะ เดี๋ยวผมได้มาเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาทองนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับผมหน้าตาทองนะฮะ โอ้โห ทองคำแท้เลยครับนี่ โอ้โห มันจะขายได้สักประมาณ1 บาทนะฮะ <laughs> นี่หลังจากเรามาจากเกาะโกโจเสร็จแล้วนะผม เห็น นี่ครับ ตามผมมานะครับ ผมจะพาไปเกาะชิบะนะฮะ เกาะหมาน้อยนะฮะ เฮ้ย ร้อนนะฮะ ทำคลิปผมอาจจะร้อนหน่อย เพราะว่าเก็บแสง มันมีเสียงแทรกไง ผมเลยมาแบบ อะไรวะ ทำในห้องคนเดียว มานี้ นี่ฮะ แดดไปเลยฮะ ข้างหน้าผมเลยนี่ นะครับผม มันจะมีนี่อยู่ ก็มามันจะมีบ้านเหลืองๆฮะนะฮะ เหลืองๆเหมือนหัวผมเลยฮะ เหลืองแสงเหลืองแสงนะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ไอ้สีขาว กดมาเลยนะครับผม แล้วก็ทองมาใส่ตรงนี้นะฮะ ชึบ กดไปติดนี่ฮะ แล้วก็ทนไปเลย แล้วจะมีบอสออกมานะครับ แล้วก็ตีไปเลยนะฮะ ตีให้ตายนะครับ ผมไม่รู้ผมจะตีตายหรือเปล่า เลือดมันเยอะมากเลย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนนี้ผมตีมันตายก่อนนะครับ <coughs> ครับ ตอนนี้ทุกคนก็ผมก็ได้ตีมาถึงที่เรียบร้อยนะครับ เกือบตายแล้วนั่นเอง โอ้ถือว่าตีนานมากเลยนะครับ กว่าจะตาย ผมรู้สึกว่าผมนี่รอมันนานมาก ผมตีผมปวดนิ้วแล้ว เดี๋ยวตีต่อเลยละกันฮะ มันเลือดเยอะมากเลยนะครับ ผมก็นั่งตีมันนานเลยแหละ โอ้โห ท้อครับ ท้อมากเลยครับ ไม่ท้อเลยครับ เนอะตีจนท้อแล้วครับ สุดยอดไปเลยครับ มันจะตายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะ drop หรือเปล่าครับ เห็นเขาเห็นบอกว่านายไวนี่บอกว่ามัน drop ง่ายมากนะฮะ ไม่รู้ว่าจะ drop หรือเปล่า หรือนายไวเขาจะโม้นะฮะว่า drop ง่าย อาจจะ drop ยากก็ได้นะฮะ ไม่รู้นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ ได้ไหมฮะ ไม่รู้อ่ะ มันไม่ drop ไม่ได้นั่นเอง โอ้ยได้ครับได้ครับ กล่องหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะ นี่ครับเคียวครับ โอ้โห drop ง่ายมากครับฆ่าตัวเดียวได้เลยครับ โอ้ท่าสวยมากเลยครับ กล่องมันก็เป็นสีเหลืองๆนะเหลืองๆเรืองแสงนะครับ ไปครับ ไปดูกัน แล้วผมจะออกทางไหนเนี่ย อ๋อทางนี้เหรอ นี่ปะใช่ไหม อ๋อไม่ใช่แล้วทำไงครับนี่ออกไงครับ ตัวนะครับ reset ตัวก่อนนะครับผม โอเค ไปดูกันนะครับผมมันเราจะมารีวิว skill กันนั่นเอง โอ้ย เลือดลด ใครมันค้างหน่อยนะครับ ผมตีมานานแล้ว โอ้ย ค้างอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้ยค้างมากเลยครับ โคตรค้างนะท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการรีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะไปรีวิว skill กันเลยนะครับผม skill แรก มันจะอยู่ที่โอ้โห ผมดูไม่ทันครับ ตีธรรมดาอยู่ที่9 ล้านนะฮะ ใช่ไหม9 ล้าน skill หนึ่งอยู่ที่20 ล้านมั้งครับ โอ้โห skill Z 20 ล้านนะฮะ skill นี้โอ้โหแรงมากนะครับ ผมมองไม่
แม่งมองไม่เห็นทาง
โอ้ ลองดูกันครับ skill นี้20 ล้านเลยนะครับดู200 ล้านผมก็ไม่รู้นะครับ ถือว่าแรงมากนะครับ โอ้ skill นี้300 ล้านนะเอ้ยไม่ใช่300 ล้านนะ30 ล้านนะฮะ30 ล้านหรือ300 ล้านนี่แหละ ผมไม่ได้นับผมอันนี้มันดูไม่ทัน เลือดมันไปไวมากเลย นี่นะผมก็ไม่มีอะไรนะครับผม skill ถือว่ามันแรงไหมก็ถือว่าแรงนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนเลยฮะ skill หนึ่งนี่ เหมือนนี่เปรียบเลยฮะ เหมือนมากเลยฮะแต่ skill นี้มันจะไกลกว่า แล้วก็แรงกว่านะฮะ ถามว่าดีไหมฮะโคตรดีนะครับผมเคียวนี้โอ้โห อย่าลืมไปรีบๆหากันนะครับ มันดีมากนะฮะ สุดยอดครับเคียวนี้แรงมากนะ เดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาสอนหายุตะต่อนะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย